เอาละครับวันนี้นะฮะ จะมารีวิว Pixel Gun วิธีอ้าว เดี๋ยวนะ จะแปลเป็นวิธีการเก็บเพชรในแต่ละด่านนะฮะ
ติดตามด้วยนะ
ไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ด่านแรกนะ ก็ นี่คือจุดเริ่มนี่คือเราจะสปาวนี้นะ แล้วก็มาตรงทางเลี้ยวขวามา ตรง โรงนานี้ ขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้อีกที แล้วจะมีเพชรอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราเราเราครบทุกด่านแล้ว ต่อไปก็ด่านสอง
ไม่รับไม่บอกรับตังค์
ฮะ ต่าง ด่านสองก็จะเกิดมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าไปในโบสถ์นี้อ่าเพชรก็จะอยู่ตรงนี้ แบบตรงนี้
ให้งั้นอ่ะ
อ๋อโคตรเร็วเลย
ต่อไปด่านสาม ด่านสามก็เดี๋ยวนี้ ก็ ให้เรากำลังหัน แล้วก็โดดขึ้นมาอย่างเงี้ยเพชรจะเห็นนี่ฮะ พี จี เนี่ยฮะแล้วก็โดดไปตรง พี จี ฮะโดดเข้าตรงนี้แล้วก็หันหลังนี้อ่ะเพชรจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเพชรจะอยู่ตรงนี้ฮะ
แต่ผมรับไปแล้ว
พูดเร็วไปหน่อย
ตังค์พี่อาร์ม
ตังไม่รู้ตังไม่รู้ ตังเครียดไป
ผู้กับตามไหนครับ
ข้างหา
นี่คือ
ด่านสี่จะเป็นด่านโรงพยาบาลนะฮะ โรงพยาบาลก็เกิดตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายฮะ อ่าเลี้ยวซ้ายมานี่เลย ลงไปเรื่อยๆพอถึงห้องนี้ปุ๊บให้เลี้ยวซ้ายค่ะมาตรงนี้ เลี้ยวซ้ายฮะเพชรจะอยู่ตรงนี้ โอเค ต่อไปด่านห้า
ไม่เห็นแบบเห็นหน้า
ด่านห้าจะไปเกิดตรงนี้นะฮะ ก็โอเค แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย อ่าไปเรื่อยๆจะเห็นรถสีเขียวคันนั้นนะฮะ เพชรจะอยู่เพชรจะอยู่นี้นะสำหรับคนที่แบบไปไม่ได้ก็ต้องเพชรจะรับอยู่นะฮะ นี่ฮะเพชรจะอยู่ตรงนี้ครับก็ควรจะได้ไอเทมที่สามารถทำให้ขึ้นมาบนนี้ได้ก่อนถึงจะ แตกด่านนะฮะ ต่อไปด่านที่หก อ่า
พี่อาร์มตับก่อนดิตับก่อนขอบอกกันก่อน
อ่า
ขอบอกกันไอไอ
อ่า
รีบิโซ
ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น อ่าโรงพักนะฮะแล้วเกิดมาในห้องนี้แล้วก็ออกมาตรงนี้ โอเคเลี้ยวซ้าย กำลังหันมาตรงนี้นะ พอมาตรงนี้ มานี้ปุ๊บเราก็ต้องหาห้องที่เป็นห้องโรงพักอ่าห้องนี้ เสร็จแล้วก็เดินไปโดดโดดเดินเข้าไปเรื่อยๆหาวิธีการขึ้นไปข้างบนให้ได้ อ่าเสร็จแล้วก็ตรงนี้เป็นกล้องวงจรปิด ให้เดินริมสุดทางเพชรจะอยู่ตรงนี้
ไม่ได้หรอก
ไปด่านที่เจ็ด Slender Man
อันทะเลทราย เซนเตอร์แมน
อ่ะเราเราจะเกิดตรงนี้นะ
บอสด้วย
ก็เราเดิน
ไม่อยากเล่นแบบนี้
เดินเดินตามทางที่ผมเดินไปเรื่อยๆนะ โอเค นี่ฮะ ตอนนี้จะมีทางหลุดออกมาอยู่ อ่า เดินต่อไปทางนี้นะฮะ จะเห็นบ้านหลังหนึ่ง เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เคลียร์มอนก่อน บ้านนี้นะฮะ นี่ เห็นนะ เดี๋ยวผิดทางเปล่า เดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเค เกิดตรงนี้นะ เดินตรงไปทางนี้ อ่าเจอบ้านหลังหนึ่ง เข้าบ้านไปก็เจอถ้ำเข้ามา เดินตามทางมาเลย เดี๋ยว อ่า แล้วก็เพชรจะอยู่ตรงนี้ โอเค ต่อไปด่านแปดด่านเอเลี่ยน
อืมพูดไปเลย เก็บเพชรฮะ
Area ห้าสอง
เก็บเพชรเก็บตังค์ให้
อ่ะเราจะเกิดตรงนี้นะ ให้เดินลงไป เดินตามทางมาเลย ก็
ใต้ดิน
หาทาง ไปทางที่เป็น เครื่องเก็บยานอวกาศ นี่ อ่า เดินเดินตามทางเมื่อกี้ที่เดินมา แล้วก็เพชรอยู่บนยานลำนี้ หาทางกระโดดก็คือขึ้นไปทางนี้ แล้วก็ขึ้นทางนี้สำหรับคนที่มี rocket jump ก็ขึ้นได้ง่าย แต่ถ้าคนไม่มี rocket jump ก็ต้องรอให้มี rocket jump หรือไม่ก็มีรองเท้าเลื่อนมาสองที นี่เพชรจะอยู่ตรงนี้
แล้วที่จำคืออะไร
ก็ปืนที่มัน
อืม
ยิงขึ้นข้างบนนะ ต่อไปด่านด่านสกรู อ่า ด่านสกรู อ่าก็คืออย่างนี้ อันนี้อาจผมอาจจะงงทางหน่อยนะโอเคไม่ต้องงงละเดินตามทางเมื่อกี้มาเลย
ไม่เห็นไม่รู้
เธอน่ากลัว
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้ามาอย่างเงี้ย โอเค อ่า แล้วก็เข้าทางนี้ โอเค ตรงนี้แหละ
ไม่ได้เพชรอะไร
พอเอาถึงตรงนี้ปุ๊บ ขึ้นไปให้บนนี้ให้ได้ เพชรจะอยู่ตรงนี้ โอเคฮะ มีแค่นี้แหละครับ การหาเพชรจากโบแรก บ๊ายบาย
ไม่มีวัวสองนะครับ
โบสองค่อยทำ